涙が出るほど綺麗な青い空汚れた翼で。
เฮ้ยอย่าแซนด์วิช
เล่นอยู่เปล่าอย่าเล่นเปล่า นัวนัวมองไม่รู้เรื่องนัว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 
พี่ปอนนี่นัวของพี่อ่ะเนี่ย
นัวเอ้า บอกว่านัว
นัวของพี่เป็นอย่างนี้อ่ะ
เนี่ยนัวเนี่ย
นัวตรงไหนอะดิมีไอ้คิงคองดินัว
นัว
นัวเหรอเนี่ยนัวเหรอเนี่ยนัวใช่ไหม
นัว นัว
โอ้โหโคตรนัวเลย ของเขานัวจริงๆ
โอ้มานาจะหมดอยู่แล้วไม่ไม่ใช้มานาแล้วกัน
ไป
ถ้าเป็น super armor อย่างเงี้ยเนี่ย ยิงไม่เข้า
เอา ไข่แย่งซีน
โอ้โหยิงอย่างเดียวเลยว่ะ
โอ้
Double kill
กวาดเรียบ
ผมว่าผมว่าอืมอืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเม่นขัดจังหวะ
แค้นด้วยแค้น
ชาโดว์เลยนะ
แค้นด้วย
อย่านะ
เฮ้ย
อย่าอะไรอย่าอะไรอย่าอะไร
อย่าอะไรอย่าอะไรล่ะพี่ปอนเอาใครได้โอ้โหชาโดได้
อย่าวิ่งไง
เย่
พี่ปอนคนเดียวเลย เอาวะอย่างน้อยก็ยังได้ที่สอง
อะไรวะที่รู้แล้วเนี่ย
เฮ้ยเม่นที่หนึ่งมาเยอะละให้คนอื่นเขาที่หนึ่งมั่ง
ไม่มีบทอีกอะ
ไม่มีบท
ไปได้แค่ลูกเดียวเอง
ไม่มีของอย่างนั้นเลย
เล่นปืนคู่เองนะ
พัดลมพัดลมไม่ใช้นะครับ
เออเอออย่าเลยอย่าให้ใช้เลยอย่าให้ใช้เลยดีแล้ว
โงกเงี้ยเออ
อย่าให้พี่ลาลิโต้ใช้พัดลมมาดีแล้ว ถ้าพัดลมคิงคองก็คิงคองเถอะ อืม
อะไรนะ
ไม่ลองเออพี่ลาลิโต้รอพัดลมมาเป่าคิงคองนี่ก็เป่าไปเปล่า
อ่าฮะแป๊บนึง
เออนี่ก็กี่นาทีแล้วฮะเออไม่รู้สินี่นี่มัน
ได้ชั่วโมงแล้ว
เจมา แป๊บนึงเรียกเจก่อนนะฮะหายหลุดแล้วมั้ง
หวังมาทำไม
ไม่ต้องถามนะเสียงโทรศัพท์ใครฮะเสียง stream นะฮะ แม่งโคตรเหมือนโทรศัพท์เลย
มีอยู่คนเดียวที่มาอยู่ข้างนอก
ถ้ามันไม่รับอ่ะ ปล่อยเขาไปก่อนกดเลย คอเรื่อยๆ
โทรอะไรอ่ะ
โชว์เฟซ
โทรศัพท์ อืม ชอบเสียง stream ตรงโทรศัพท์เนี่ยแหละ เสียงมันเหมือนโทรศัพท์ อืมเหมือนมากโทรเสียงโทรศัพท์บ้านน่ะเสียงเนี่ย
วันนี้เราเอาของขวัญมาฝากด้วย
ไม่อยากได้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าก่อนเดี๋ยวเอาแบบถุงแจกของขวัญเลย
ไม่เอาของเกรียน
โอ้โห
รู้เรื่องนั่นแหละ
อ่ะเอาไป
เอ อ โอ้โห ระเบิด อ้าวแล้วพี่ลาลิโต้เล่นอะไรเนี่ยเอ้ยหัวกะโหลก
เฮ้ยอะไรท้องท้องอ่ะ
อะไรทองทอง
อะไรกันไกล
เอออะไรล่ะ
กันไกลมาหนีดิ
อะไรล่ะชาโด อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ย
เกือบ
เฮ้ยไม่เอากลัวกลัวแล้ว
ปลิว ไกลมาก
กลัวแล้ว กลัวแล้ว
โอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยพี่ปอนอย่าเล่นสับเปล่า
กลัวแล้ว
อย่าเล่นสับเปล่า
กลัวแล้ว กลัวแล้ว
ล่วงไปซะไป เอ้าโอ้โห โดดลงไปเองอีก อืม
กลัวแล้ว
ดับ
กลัวแล้วครับ
ก็กลัวสิครับ เอ้าโดดตายเองอีกแหละ ขวานแม่นดีว่ะ
กลัวแล้วครับ
เอ้ยโอ้โหพี่ปอน
กลัวแล้วครับ
เอ้าใครได้วะเนี่ย มีอยู่คนเดียว นะฮะตามที่ผมบอกไว้ตอนแรกเนี่ย ฟุกซีหนึ่งหนึ่งสองสามนะ
หลายบทบาท
นึกว่าแย่แล้วนะเนี่ย
ไหลบทบาทอีกแล้ว
หลายบทบาทเหมือนกัน อ่ะ
เอาสันติไปกินด้วยทีนี้
อย่างน้อยก็ได้จอมโหดละ
เยี่ยม
ช่วยชีวิต
โอ้โหลบสามหรอ
เยี่ยมเป็นไง
<laughs> อนาถชีวิตตัก
แจกวันนี้ของขวัญนะ
พี่ปอนพี่ไรโต้เอาของขวัญมาเลยมาช่วยกันอัดพี่ปอนกันดีกว่า
เอาไปแล้วเดี๋ยวมาสามโมงครึ่ง
ได้ เดี๋ยวอัดกันสามคนกันนะฮะตามที่บอกไว้นะฮะฟุกซีหนึ่งหนึ่งสองสามนะเจอเขาอัดไม่เลี้ยงนะฮะ
เออเรื่องอะไรดีวะเนี่ย
เราต้องอัดให้ตายก่อนที่จะได้ออกท่า
ใช่ครับ เอาของขวัญมาฝากผมนะฮะพี่ปอน เดี๋ยวเปิดกล่องแป๊บ อืม อ่ะรู้แล้วเล่นอะไรดี
เอาละ
เอ้า
ถุงแจกของขวัญเลย
มา
เฮ้ยเฮ้ย
เจ อ้าวเจโว้ย เจมาเร็ว
ลืมเสียบไมค์อ่ะ
ลืมเสียบใหม่
เฮ้ยไปหาอะไรกินก่อน
อ้าวเหรอเออเออได้ได้ได้
ต้องถอดไมค์ออกไม่งั้นถ้าเปิดลำโพงมันหอนไม่รู้หอนอะไร
อ๋อ
เอาเฮ้ยยายายา
หอน แปลกๆ
เอา
ไม่ให้คว้าง
เฮ้ยของขวัญกู
ไปแล้วเดี๋ยวมา
โอ้ยอะไรเนี่ยใครเล่นไฟฟ้า
เล่นอะไรกันอ่ะ
ก็ GetAmped กำลังถ่ายอยู่ไง
โอ้
ก็ทิ้งบอก
ย ใครขโมยของขวัญ ไรโต้ของขวัญมาแบ่งมั้ง
เอาเลย
เออเอาไว้เอาแบ่ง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 เยอะๆแบ่งนิดเดียวไม่เอาเอาเยอะ
โอ้ย เอาคืนไปของขวัญพี่อะเรา
ขอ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 
ไม่ให้หรอก
มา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 
อืม
เฮ้ยมีอยู่กล่องหนึ่งเอาคืนไป
เออเอาคืนไป
โอ้หมดเลย
<laughs> เราไม่ใช้ครับมัน
ไอ้เสียบต้องโรยเป็นสายฝน
นี่แน่เอาคืนไป โอ้พี่ปอนโด เดินตกเองอีก
ตามกันลงไปนั่นแหละไม่ต้องโดด
โอ้เอ้ยอย่าลุมผมผมยิ่งน่ารักอยู่เอ้ย อืมอย่าเล่นสปาวสิ มาเดี๋ยวฟันไม่เลี้ยงเลยเนี่ยนี่
โอ้โหแล้วใส่ซูเปอร์แมนมาทำไมวะเนี่ยกู
พี่ลาลิโตโอ้ยช็อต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  เอาไปกินมั่งสิเราก็ช็อตได้เหมือนกันเราทันเดอร์
บ้ามานาเว้ย
มา บ้า เอ็ม พี
อืมบ้าเว้ย
โอ้ เอ็ม พี ก็เยอะจริง
เออช็อตตั้งนานแม่ง ลาดกู
ช็อต เราช็อตแรงกว่า นี่ อืม
เออแล้วช็อตยีให้ตายเงี้ย
โอ้ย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 
ลาดกูอีกแล้ว
พี่ปอนไหมผมฆ่าใส่ดีอ้าวไปซะละ
โอ้ ไอปากเป็ดที่ลาดหลายรอบแล้ว
ฝักเป็ดยานะยา
โอ้ยเจ็บ พี่ปอน พี่ลาลิโต โอ้ยเจ็บ
ทุบหัวแตกเลย
เจ็บ
ทุบหัวแตกเออทุบพี่ชาย
มันต้องเล่นอย่างนี้
ไอปากเป็ดไปไหน
โอ้ยโอ้มันไกลจริงๆเฮ้ย
ตบหน้า
ตบนะ
ตบหน้า ตบหน้า
ช็อต
เฮ้ยมานาเขายังเหลือเฮ้ย
เราไม่บ้า
เฮ้ย
เอ็ม พี โอ้ยแต่สงสัยต้องบ้าซะละ
ไหนน่ะ
เอาลงมาดูผลงาน
อืม
เอ้า
โอ้ใครแย่งพี่ปอนไม่แย่งเหรอ แย่งเหรอฮะ
ตบลงนี่
โอ้เกียน
บินหนีตบลง
อีกคน อย่างน้อยเรา
อย่าให้แจกของขวัญ
อืมของขวัญใช่ไหมเดี๋ยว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 โอ้เลขเจ็ดเจ็ดเจ็ดเลขนำโชค
อืม
อืม มาตาสุดท้ายสำหรับการถ่ายเราจะขอเล่นของโหดหน่อยนะครับ ดูนะฮะตอนนี้สังเกตไหมฮะว่าตอนนี้เหลือกันแค่สามคนนะมันก็ถึงเวลาอันควรที่จะเล่นอันนี้แล้วนะฮะ อย่างที่ผมพูดไว้นะฮะ แบดดี้เกียร์บ็อก
บัดดี้ บัดดี้
ดีมันดี
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนหมวกเป็นหมวกพายุก่อน
นี่ นะแบดดี้เกียร์บ็อกแนะนำว่าหนึ่งถึงสองคนนั้นจะพอดีนะอย่าเล่นเยอะนะแบดดี้เกียร์บ็อกมันตีทีเดียวหลายคนไม่ได้นะ แน่เขาใส่หัวปลามาอีก
ลมพัดแรงต้องมีผ้าปิดปากซะหน่อยใส่หมวกด้วย
โอ้โห ระวังหมวกปิวนะพี่ ใส่หมวกใช่ไหมโอ้โหลุงนี้น่าเอาฮีสแลชเชอร์มาใส่ถ้าไม่ตายแล้วผมร่วง หรือไม่มีหมวกใส่
หมวกนายเท่มากแต่หมวกเรา
เอาหมวกไมเคิลแจ็คสันมาดิพี่
<laughs> อย่าเลย
เฮ้ยเอามาเต้นให้ผู้ชมดูหน่อย
โอ้เย่มาเย่แล้ว
มา
เอื้อ
เฮ้ยเฮ้ย เอาไป
พึ่ง
เอ้ยตูม
โอเคไป
ไป อุ้ยพัดลมน่ากลัวจังเลย
เดี๋ยวดูชาโดว์หัวปลานะเว้ย
ทำอะไร
ดูดูชาโดว์หัวปลา
ไม่เห็นแปลก เขาก็ใช้กันเยอะแยะ
เออเฮ้ยเท่เท่
เออเท่ เออมัวแต่เท่อย่างเงี้ยแม่ง
อืม โหเบาอีกแล้ว
เรียบร้อยได้กินแล้วหนึ่ง
โอ้โห อืมแหม่
เออเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เอาปลาใส่ด้วย
บาเอ็มโอ้ย
หลับ
เอื้อหลับเหมือนกันเอ้ยรู้สึกว่าต้องเล่นชาโดว์เป็นคนแรกแฮะ โอ้ยปิวปิวปิว เล่นชาโดว์ก่อนชาโดว์เกรียนมาก อืม เอ้า
No.
โอ้ พี่ลาลิโตพี่ลาลิโต
โดนลุมพอดี
ฮาตาลิเหรอ โอ้ยเจ็บโอ้เกือบล่วง
เอ้าไม่ร่วงวะ อืม
ผิดสูตรแล้ว
ไม่ไม่ไม่งัดกลับหลังวะ
โอ้โห
เอาขอบใจมาก
ไม่น่าเล่นเลย
ไม่เป็นไรกูยกทีม มาให้ทีมเปิดแตกแล้วไปดี
พีชีพวะพีชีพ
เป็นวิธีเกรียนๆอย่าง
อ่าทุกคนมานาหมดแล้ว
เห็นเป็นไรเลย
อ้าว
เออนั่นแหละ
ไม่เป็นไรเลย มานาหมดก็ชนะได้
มานาเราจะหมดพองี้แหละแปลงร่างแล้ววิ่งตกแปลงร่างแล้ววิ่งตก
สวัสดีฮะ
สเต็ปนักสู้โดนเอ็ก